กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภู คลิปนี้นะครับ ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของคนในหมู่บ้านกกอกกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางตำรวจสภ.กกตูมนะครับ ก็จะเชิญทางผู้ใหญ่บ้านกกอกและยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นช่องจิมมี่ เข้าไปเพื่อยืนยันตัวตนของบุคคลในคลิปนะครับ ที่มีการตัดต้นไม้ว่ามีใครกันบ้าง เพราะว่าในคลิปนะครับ ก็มีปรากฏคนในคลิป และทางคุณจิมมี่ก็ได้มีการถ่ายคลิปนั้นด้วย ก็น่าจะสามารถแยกออกนะครับ ว่าคนในคลิปมีใครบ้าง ซึ่งทั้งสองท่านนะครับ ก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจนะครับ ว่าบุคคลในคลิปมียูทูบเบอร์ท่านไหนบ้าง และให้ผู้ใหญ่นิ่มนะครับ ช่วยชี้ว่ามีชาวบ้านคนไหนที่ช่วยกันตัดไม้ตามคลิปในวันดังกล่าวหรือเปล่า ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ทางผู้ใหญ่นิ่มเอง ก็จะโดนข้อหามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย เพราะอาจจะรู้หรืออาจจะทราบนะครับว่ามีการตัดไม้ แต่ไม่ไปห้าม ซึ่งจะโดนคดีและจะแก้ต่างอย่างไรนะครับ ก็ต้องไปว่ากันตามพยานหลักฐาน และเรื่องต่อไปนะครับ ก็จะคุยถึงเรื่องคุณอาจสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดเห็นคุณอาจแกแจ้งนะครับว่าหมายจับที่ว่านะครับที่จะออกในเดือนกุมภาพันธ์หกสี่ ที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งแกได้บอกว่ามันเป็นการสับขาหลอก เป็นจิตวิทยานะครับ เพื่อทำให้ใครหลายคนร้อนรน ซึ่งล่าสุดนะครับ คุณอาจเองก็ได้บอกว่า หมายจับเนี่ยอาจจะเลื่อนไปเป็นเดือนเมษา เนื่องจากว่ามีข้อสอบรั่ว หรือมีสำนวนคดีรั่วออกมา ซึ่งทำให้ถ้ามีการออกหมายจับอะไรไปตอนนี้ ถ้าไปรู้กันถึงในศาลก็เป็นไปได้ว่าศาลอาจจะยกฟ้องก็เป็นได้ ซึ่งตำรวจเองนะครับ ก็คงมองว่าการทำงานยังคงต้องให้การรัดกุมมากกว่านี้ และยังไม่พอใจในการสอบสวนสืบสวนเท่าที่ควร ถึงแม้ว่าทุกอย่างนะครับทำงานเกินไปกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ทางตำรวจเองนะครับ ก็คงอยากจะได้สำนวนและหลักฐานที่มันแน่นหนากว่านี้และน่าชัดนะครับ ซึ่งข่าวก็แว่วมานะครับว่าทางตำรวจก็เลยจะยังไม่ออกหมายจับอะไรกับใคร ซึ่งก็บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ไม่สามารถเชื่อใจใครได้เลยนะครับ เพราะทุกอย่างมันอาจจะเป็นแผนของตำรวจหรือเปล่า ซึ่งก็คงต้องรอติดตามความคืบหน้าทุกวันอย่างอย่ากระพริบตากันเลยทีเดียวนะครับ และตัวคุณอาจเองนะครับ แกก็ยังคงยืนยันนะครับ ตัวคนที่ทำก็ยังคงเป็นคนเดิมกับคนที่เคยตั้งธงเอาไว้ตั้งแต่แรก และถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ